อ่ะ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ BPT Ball Play Toy Outdoor อีกแล้ว Outdoor ยังไงครับ ก็เราไม่ได้มารีวิวในโต๊ะนะครับผม โอ้โห เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ชัดนะครับ เพราะว่ากล้องอยู่ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งโอเค เห็นแต่เสื้อนะครับ หน้ายังไม่เห็นนะครับ รอครบ อ่า สักล้านวิวก็เห็นนะครับ โอ้โห อาจจะขนาดนั้น โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมของ BPT Ball Play Toy นะครับผม ก็คือกิจกรรมที่ ทู วัน BPT Ball Play Toy นะครับ ก็คือกิจกรรมที่มาฉลองความยิ่งใหญ่กันนิดนึง โอ้โห ยิ่งใหญ่เหรอ ก็คือว่าประมาณว่ากิจกรรมนี้ก็มามาสมทบมนาคุณให้กับทางด้านของแฟนเพจแฟน อ่าก็เรียกว่าเป็นแฟนคลับอะไรแบบนี้นะครับ ผมโดยการมาแจกของเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามภาษากันไปนะครับ ก็ ของอย่างแรกนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ของอย่างแรกก็คือ Ranger Key Go Ranger นะครับผมเป็นเซตห้าตัวครบเลยนะครับ เป็นตัวโหลด คิว ซี นะครับ ก็ถ้าใครมี Mobile Rate ก็ไปเล่นกันได้ แต่ถ้าใครมีก็ไปตั้งโชว์เอาเท่นะครับผม การที่จะได้รางวัลนี้นะครับ ง่ายๆครับ คุณแค่มันเป็น ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็ชื่อว่า Show ดี เอ็กซ์ นะครับ Show ดี เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็น Show เอ้ย ไม่ใช่ Show ดี เอ็กซ์ ดิแต่เป็น Show Collection Rider Sentai Ultraman นะครับผม โอ้โห เมาส์กันกระจายนะครับผม ก็ประมาณว่ามาโชว์ของเล่นที่เกี่ยวกับ Rider หรือจะเป็น ซูเปอร์เซนไตขบวนการห้าสี หรือว่าจะเป็นอุลตร้าแมนก็ได้นะครับ เน้นให้สามอย่างนะครับสามอย่างเท่าสามอย่างเท่านั้นนะครับ ไม่เอา ไม่เอาอาร์เมอร์ฮีโร่หรือแกรนไซเซอร์อะไรมานะครับ ก็คือไม่รู้จักนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่รู้ก็พูดได้พูดได้ไงนะครับตะลึงตึงโพะ โอเคครับ ก็นี่เป็นรางวัลรางวัลรางวัลแรกนะครับ คือ Ranger Key Go Ranger ครบเซตห้าตัวเลยนะครับ ก็ ถ้าโชว์แล้วก็สมมติถ้าถ่ายรูปโชว์ก็คือว่า ถ้าจะให้ดีก็ถ่ายร่วมกับตัวเอาตัวเราเลยนะครับ ใช่แล้วดิมันต้องถ่ายร่วมกับตัวเรานะครับ ถ่ายร่วมกับตัวเรามา แล้วก็ทำท่ากิ๊กท่าอะไรก็ว่าไป ถ้ามาเป็นคลิปนะครับ ก็จะอ่าประมาณว่าจะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วยนะครับมันมีคลิปคุณจะมาเป็นคลิปยังไงก็ได้จะส่งอัดไฟล์มาให้เป็นสามบิต เป็นตัวอ่า WinZip มาให้ผมก็ได้ ผมจะมาลงทาง YouTube ลง Channel แล้วก็ให้ทุกคนแชร์กัน แล้วก็ผลการให้คะแนนคือ ส่วนตัวผมล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนตัวผมล้วนๆนะครับผม อันนี้ คือใครเก๋าก็คิดว่าเก๋าก็โดนใจผมก็เอาไปเลยนะครับ Ranger Key Go Ranger นะครับ ก็เป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะตอนนี้ก็ถ้าเป็นตัวห้าครบห้าเซตก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับนะฮะ โอเค เรามาดูอีกรางวัลหนึ่งนะครับ คือรางวัล Fan Art BPT นะครับผม Fan Art BPT เป็นรางวัลที่เป็นรางวัลต่อมานะครับ ต่อจาก Ranger Key ก็คือ เป็นการวาดรูปนะครับ คุณจะวาดรูปก็ได้ หรือว่า คุณจะวาดเป็นเป็นกระดาษนะครับ หรือว่าคุณจะ วาดใส่ Photoshop แล้วก็โอสแกนอะไรเข้ามาก็ว่ากันไปนะครับผมก็ รางวัลนี้ไปได้เป็น คาเมนไรเดอร์ เป็นคาเมนไรเดอร์วิสาดแลนดากอนนะครับเป็นกาชาปองหนึ่งตัวเอาไปเลยนะครับผมก็แค่ถ่ายรูปมานะครับ แล้วก็อัดไฟล์แล้วก็ส่งมาทาง ถ้าจะให้ดีก็โพสต์ในเพจได้เลยนะครับโพสต์ในเพจได้เลยหรือว่าใครจะมาโพสต์ใน inbox ของ BPT ก็ได้นะครับผมก็จะเอาลงให้อยู่แล้วนะครับผมก็ฝากฝากด้วยละกันนะครับก็ได้ไปเลยหนึ่งตัวสำหรับคาเมนไรเดอร์วิสาดแลนดากอนกาชาปองนะครับก็เป็นของแท้จากบันไดไม่มีกล่องครับได้หนึ่งตัวไปเลยถ้าใคร คิดว่าถูกใจโดนใจผมนะครับอือหือ นะครับก็ลงไม้ลงมือกันนิดนึงนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็ลงสีด้วยแล้วกัน <laughs> อันนี้กะว่าไงก็ได้นะวาดเป็นกับร่างขาวดำมาอะไรก็ได้นะครับจะเป็น วาดที่จะให้วาดก็คือไรเดอร์เซนไตอุลตร้าแมนสามอย่างนี้จะเอาไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย จะเอาอาร์เมอร์ฮีโร่หรือแกสไซเซอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็นอ่าเป็นฮีโร่จากทางทอมมี่ก็ได้ที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็วาดวาดมาเถอะนะครับ วาดแหละ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยโอเคครับกับอีกรางวัลหนึ่งที่ได้มาง่ายแสนง่ายง่ายโคตรโคตรนะครับก็คือรางวัล Like and Share นะครับก็คือผมจะเอารูปที่เป็นกิจกรรมเนี่ย ลงใน เพจของผมนะครับผม ลงในเพจ BPT ก็คือว่าถ้าใครไลค์บวกแชร์รูปที่ผมเอาลงเป็นรูปกิจกรรมนะครับคือกิจกรรมก็บอกว่ารางวัลที่หนึ่งได้เรนเจอร์คีย์ต้องทำตามนี้รางวัลที่สองได้กาชาปองวิสาต้องทำตามนี้วันวันที่สามก็จะได้ก็คือรางวัลที่สามที่จะพูดไปก็คือได้พวงกุญแจนะครับเป็นคาเมนไรเดอร์โอสร่างไดโนเสาร์สีม่วงนะครับผมก็ได้กันไปง่ายๆก็คือไลค์กับแชร์จบไลค์กับแชร์จบนะครับก็คือคนที่จะไลค์กับแชร์ก็ต้องมาไลค์เพจก่อนเนาะเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวทำกิจกรรมพิมพ์ เราจะพิมพ์บอกให้กันละกันนะครับ นะเพราะว่า ด้านโปรแกรมแต่งภาพของผมมันไม่มีภาษาไทยเนาะอาจจะเป็นภาษาอังกฤษกันซะส่วนมากถ้าใครสังเกตนะครับผม โอเคครับเราก็มาพูดถึงแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมทุกกิจกรรมต้องไลค์เพจไลค์ภาพกิจกรรมแล้วก็แชร์ถึงจะร่วมกิจกรรมได้นะครับผม โอเคครับแชร์เป็นสาธารณะหรือแชร์ให้เพื่อนต่อเพื่อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ next week นะครับสวัสดีครับ